เดี๋ยวเรายังไม่ถึงเวลาสนุกสนาน
ป่วยแนวสันวะก็เลยออกไปกับปิติเพิ่นนะครับ ก็เลยได้มาสร้างนะครับขอบคุณคณะครู หนูช่วงนี้นะครับพี่อ้อยครับทุกอย่างก็คงจะพร้อมนะครับในพิธีเปิดเนาะนะครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน นะครับ
ราชอาจผู้ใหญ่บ้านคอนสวรรค์หมู่ที่ 10 ประธานคณะกรรมการจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลไผ่ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอขอบพระคุณท่านนครินทร์กองทุน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ ที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน และขอขอบพระคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เสียสละเวลา เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ โดยมีการจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ในครั้งนี้ มีจุดประสงค์ดังนี้ โล ธรรม ที่ดีของชาวอีสานของเรา ที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ 2 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เกษตรกร ตลอดเป็นการขอฝนตามความเชื่อ ที่สืบทอดมาตั้ง ให้มีน้ำเพียงพอและอุดมสมบูรณ์ 3 เพื่อสร้างความรักความสามัคคีและความรื่นเริงให้กับประชาชน ชุมชนในตำบลไผ่ ซึ่งในการจัดงานนี้2 วัน คือวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 จัดขบวนแห่ไฟ เรียนบ้านคอนสวรรค์ และวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 เป็นกิจกรรมจุดบั้งไฟขึ้นสูง ณ บริเวณหนองนกหมู่ที่ 5 บ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เพื่อขอผลจากพญาแถน ขอขอบพระคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ ผู้นำชุมชน ชาวบ้านที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้รับมอบและขอสนับสนุน สมทบทุนในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงาน และทำพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลไผ่ ประจำปีพ.ศ. 2567 กราบเรียนเชิญครับผม
ผอ.เรียน บ้านคอนสวรรค์ รพ.สต.บ้านคอนสวรรค์ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย อย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้ ได้เข้ามาเห็นความยิ่งใหญ่ของการจัดงาน มีการเตรียมงานอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเราได้พิธีกรสาวมาร่วม ด้วยคนหนึ่ง นะครับ ทั้งวัยรุ่นทั้งวัยไม่รุ่น ก็น่ารักทุกคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่พวกเรามีความมุ่งมั่น มีตั้งใจในการเตรียม จนทำให้เกิด ความยิ่งใหญ่ของการจัดงานนี้ และพี่น้องประชาชน สร้างความสมัครสมานสามัคคีเพื่อ เป็นเกียรติประวัติ ของชาวตำบลไผ่ ขอขอบคุณ ทางโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ที่อนุเคราะห์สถานที่จัดงาน ต้องขอขอบคุณ ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ที่อนุมัติงบประมาณ และขอบคุณผู้นำชุมชนพี่น้องชาวตำบลไผ่ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดงาน ด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ที่จัดที่ตั้งไว้ บัดนี้ ได้เวลา อันสมควร ผมจึงขอเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลไผ่ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย ทดสอบ นะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับลั่นฆ้องชัย3 ครั้งนะครับ